INN WHY? สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ INNWHY รายการเพื่อผู้บริโภคที่ร่วมปฏิวัติความคิดปรับเปลี่ยนชีวิตเพื่อก้าวสู่ความมั่นคงหลังวัยเกษียณค่ะ และวันนี้คุณผู้ชมพบกับเราสองคนเช่นเคยดิฉันมนทนัทคงสังค่ะ
ส่วนผมครับเฉลิมชัยสิรินันทวิทยานะครับกับอีกหนึ่งเรื่องที่ไม่คุยไม่ได้ครับมันเป็นกระแสผ่านโลกโซเชียลเน็ตเวิร์กณขณะนี้
ค่ะ
กระแสหลอกทำประกันชีวิตนะฮะคือเรื่องนี้เนี่ยอยู่ในพันทิปนะฮะแล้วก็
อืม
ทำให้ทีมงานของเราตื่นตัวอย่างมากกับเรื่องนี้ฮะกับการที่เขาบอกว่าคนแก่อายุ67ปีตกเป็นเหยื่อธนาคาร
ค่ะ แห่งหนึ่ง
แห่งหนึ่งนะครับ
ค่ะ
แล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยแหละพูดไม่หมดก็เลยทำให้คนแก่ท่านนี้เนี่ยไปซื้อประกันแล้วก็เป็นประเด็นอยู่ทุกวันนี้ฮะ
คือบอกกับตัวผู้สูงอายุคนนี้ว่าเป็นการฝากแบบออมเงิน
อืม เออ
แล้วฝากแบบออมเงินถ้าเกิดว่าเป็นการฝากที่ปีหนึ่งเนี่ยใช้เงินค่อนข้างสูง
อ่า
แต่ว่าทางของผู้สูงอายุเองก็ถ้าเกิดว่า ฉันไม่มีเงินจำนวนมากขนาดนี้หรอกที่จะมาส่งให้กับธนาคารทุกๆปี
อืม ครับ อืม อืม
ทางธนาคารเองก็บอกว่าสามารถยกเลิกได้
อ่า
แล้วก็จะได้เงินคืนทั้งหมด เอ้ยเขาไม่ได้บอกค่ะว่าได้เงินคืนเต็มจำนวนที่ฝากหรือเปล่า
คือบอกว่ายกเลิกได้เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวผมไล่เลียงให้คุณผู้ชมเห็นภาพนะฮะเขาบอกว่าเมื่อวันที่7กรกฎาคมปี
ได้เงินคืน ค่ะ
2557 ครับมีเจ้าหน้าที่
ปีที่แล้วค่ะ
ธนาคารคนหนึ่งเนี่ยมาแนะนำนะฮะให้กับคนแก่ท่านนี้เนี่ยออมเงินแบบสะสมทรัพย์
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งจะได้รับอัตราดอกเบี้ยสูง 5% ต่อปีบอกแบบนี้นะครับแล้วก็บอกให้คนแก่ท่านนี้เนี่ยออมเงินกับเขาปีละ
5%
250,000 บาทเป็นเวลา7ปีตอนแรกท่านนี้ก็บอกว่าไม่สนใจนะครับไม่มั่นใจว่าจะนำเงินมาฝากได้ทุกปีแต่เจ้าหน้าที่ธนาคารเนี่ยก็บอกออกมาว่าหากไม่สามารถออมเงินได้
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็สามารถยกเลิกโครงการ
ยกเลิกโครงการได้
พร้อมกับจะได้รับเงินคืนนะครับวงเล็บแต่ไม่ได้แจ้งฮะว่าจะได้เงินคืนครบตามจำนวนที่ส่งไปอันนั้นยังไม่รู้นะครับ
ค่ะ
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยคนแก่ท่านนี้เนี่ยก็ไม่ได้สนใจ
ก็ยังไม่ได้สนใจ
แต่ประเด็นอยู่ตรงนี้ผู้จัดการสาขาด้วยพร้อมเจ้าหน้าที่ธนาคารอีก2คน
อืม แหมผู้จัดการมาเองอะ
นะฮะมาบอกงี้ครับขอร้องให้คนแก่ท่านนี้เนี่ยอายุ67ปีเนี่ยทำสัญญา แม่ ผู้จัดการมานะครับ
<laughs> มาเองเลย
ท่านก็สงสารตัดสินใจทำสัญญากับเขานะฮะโดยที่เขาบอกว่าจะได้ดอกเบี้ย
ค่ะ
5% นะครับแล้วก็เป็นกรมธรรม์ออกมาซึ่งภายหลังเขาค่อยมารู้ว่าเป็นประกันชีวิต
อืม
ต่อมาตอนแรกยังไม่รู้
ยังไม่รู้
ต่อมาวันที่10กุมภาพันธ์ 2558 นะครับคนแก่ท่านนี้ก็เจอเหตุการณ์แบบนี้ซ้ำอีกครั้ง
มาต้นปีนี่เองค่ะ ค่ะ
ผู้จัดการสาขามาอีกแล้วนะฮะแล้วเจ้าหน้าที่
อืม
ขายประกันเนี่ยก็มาพูดจาชักชวนแบบนี้อีกโดยที่
ค่ะ
คนแก่ท่านนี้ยังไม่รู้นะครับพร้อมทั้งอ้อนวอนให้ช่วยฝากเงินกับสาขาหน่อย
อืม
คือเข้าใจนะว่าธนาคารต้องการทำผลงาน
ทำเป้าค่ะ
นะฮะ คือเขาก็บอกเนี้ยต้องทำเป้าให้ได้แล้วแหมคนแก่ที่มีจิตใจเมตตา
ค่ะ
นะครับก็ทำประกันให้กับเขาอีกหนึ่งฉบับเป็นกรมธรรม์แบบนี้
ค่ะ
โดยที่ยังก็ไม่ค่อยรู้ว่าจะมีเงินคืนมา 5% นะครับคุณผู้ชมครับต่อมาวันรุ่งขึ้นนะครับ เขาก็รีบเดินทางไปเลยนะฮะ เขาก็รีบเดินทางวันรุ่งขึ้นก็คือวันที่ 11 กุมภาพันธ์เดินทางไปที่ธนาคารเพื่อขอยกเลิกเงินฝากดังกล่าวเพราะตอนนี้รู้แล้ว
เขาไม่มั่นใจว่าจะเอาเงินมาฝากได้ทุกปีไหมค่ะเพราะมันเป็นเงินจำนวนมาก
นะฮะ แล้วก็วันที่
นะ
11 นะคือทำวันที่
10 ค่ะ
10 วันที่ 11 ไปแจ้งยกเลิกแต่เจ้าหน้าที่สาขาไม่ได้ทำการยกเลิกให้
ค่ะ อืม
ทั้งถ้าเกิดว่าคน ทำประกันเนี่ยนะครับ
มีสิทธิ์
ถ้าเกิดว่าในระยะเวลา 15 วันเวลาเราทำประกันปุ๊บเนี่ย
ค่ะ
เรามีสิทธิ์ที่จะบอกเลิก
ที่จะ ยกเลิกค่ะ
นะฮะแล้วก็ได้เงินคืนนะครับ
เต็มจำนวนใช่ไหมคะ
คือจริงๆแล้วเกือบเต็มจำนวน
อ๋อ
บางคนก็บอกเต็มจำนวนบางที่ก็บอกว่าเคลมเต็มจำนวนแต่เกือบอ่ะคือถ้าเกิดว่าจะเป็นค่าดำเนินการก็แค่ไม่กี่ร้อยอ่ะ
ค่ะ อืม
นะครับคุณผู้ชมครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยตามสิทธิ์ในกรมธรรม์สามารถยกเลิกได้ใน15วันแต่ธนาคารเพิกเฉยไม่ได้ยกเลิกให้นะครับเรื่องนี้นะฮะก็ธนาคารเขาก็เลยส่งแบบประกันสะสมทรัพย์ตรงนี้เนี่ยเขาเรียกสะสมทรัพย์ 15/7 ก็คือว่าเอาเงินมาใส่7ปีได้ระยะเวลาคุ้มครอง15ปีนะครับ
ค่ะ
เขาก็บอกว่า คุณแม่เนี่ยคุณแม่ก็คือท่านคนแก่ท่านนี้แหละลูกสาวเขาเป็นคนบอกนะฮะ
ค่ะ
เขาบอกว่าเป็นการออมเงินได้ผลตอบแทน 5% ต่อปีนะครับหากไม่มีเงินส่งก็สามารถยกเลิกได้นี่คือสิ่งที่คุณแม่คนนี้เข้าใจคนแก่ท่านนี้เข้าใจ
เข้าใจ
ต่อมาต้นเดือนกรกฎาคมปี 2558 นะครับลูกสาว
ค่ะ ลูกสาวได้เดินทางไปหาคุณแม่
กลับไปเยี่ยมคุณแม่ที่จังหวัดเชียงรายอ่ะเผยจังหวัดให้เห็นแล้วกันนะฮะ
ค่ะ
ก็ได้เห็นกรมธรรม์2ฉบับนี้
ค่ะ
ลูกสาวก็ตกใจอุตตะนะฮะอะไรเกิดอะไรขึ้นมาแล้วก็อธิบายให้คุณแม่ฟังว่านี่แม่มันเป็นการทำประกันชีวิตนะครับแล้วถ้าเกิดว่าหากเราออมกับเขาไม่ได้ตามสัญญาที่กำหนดไว้เนี่ยคือจ่ายปีละ
ค่ะ
250,000 คือ2อันก็รวมกันเป็น 400,000 กว่าครับคุณผู้ชมครับ และถ้าเราจ่ายไม่ครบเนี่ยได้เงินไม่ได้เต็มจำนวนที่เขาให้นะครับคุณแม่ตกใจทันทีเลยเขาบอกว่าตายแล้วทำไมเจ้าหน้าที่ธนาคาร
ค่ะ อืม ถึง
มาพูดแบบนี้
ค่ะ
นะครับคุณผู้ชมครับ เขาก็เลยร้องเรียนไปที่สสง.นะครับก็เพื่อที่ให้ธนาคารยกเลิกกรมธรรม์ฉบับดังกล่าวพร้อมคืนเงินค่าเบี้ยประกันที่ชำระแล้วมาจำนวน
ค่ะ
450,000 บาทนะครับเนื่องจาก1เจ้าหน้าที่ธนาคารไม่มีจรรยาบรรณ เขาบอกนี้เข้าข่ายหลอกลวงลูกค้า
หลอกลวงค่ะ
นี่คือสิ่งที่เขาส่งไปที่สสง.
สสงหรือ
นะครับคุณผู้ชมครับเนื่องจากว่าลูกค้าเป็นผู้สูงอายุ67
ค่ะ
ปี เป็นแม่บ้านไม่มีรายได้ ธนาคารยังเสนอกรมธรรม์แบบนี้ได้อย่างไร
อืม
นะครับคุณผู้ชมครับ2กรมธรรม์นี้เป็นแบบสะสมทรัพย์ให้ผลประโยชน์ด้านสูงสุดการลดหย่อนภาษีอย่างเดียวคุณแม่67 ปีนะฮะ
เป็นแม่บ้านไม่มีรายได้
แล้ว มันเหมาะกับการให้เขาไหมล่ะมันเหมาะกับการให้เขาทำไหมล่ะ
ค่ะ
นะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็ คุณแม่เข้าใจว่าเมื่อไม่ยกเลิกเงินฝากคือถ้าคุณแม่ยกเลิกก็จะได้เงินคืนทั้งจำนวนแต่เจ้าหน้าที่นี่ไม่ได้ชี้แจงว่าการประกันเนี่ยการเวนคืนกรมธรรม์เนี่ยมันได้เงินน้อยเดี๋ยวผมจะไล่เรียงต่อไปว่าเป็นอย่างไรนะครับข้อ2ที่เขาบอกมานะฮะคุณแม่อายุ67
ค่ะ ไม่ได้ชี้แจง
ปีแล้วเป็นแม่บ้านมาตลอดชีวิตจะหาเงินที่ไหนจ๊ะฝากธนาคารปีละ
ถูกต้อง
450,000 บาทเจ้าหน้าที่ทำแบบนี้เนี่ยทำได้อย่างไร
ค่ะ
คือเรื่องนี้เนี่ยโอ้โหคือ7 ปีอะ3 ล้านกว่าต้องเอาเงินมาฝากเดี๋ยวยังมีช็อตเด็ดต่อไปเดี๋ยวผมพูดต่อนะฮะนอกจากนี้ครับคุณแม่อ่านภาษาไทยไม่ค่อยถนัดนะครับสังเกตได้จากการลงรายชื่อในเอกสารธนาคารเขียนเป็นภาษาจีนด้วยนะครับ
อืม
เมื่อได้รับกรมธรรม์ก็ไม่มีความเข้าใจอย่างถ่องแท้ว่าคืออะไรนะครับ
แต่มีความไว้วางใจเห็นว่าเป็นธนาคาร
คือคนเราเนี่ยมันแปลกเนาะ
ค่ะ
คือเห็นธนาคารปุ๊บเนี่ยคนก็จะให้ความไว้วางใจผู้จัดการธนาคารบางทีเมื่อก่อนเราเข้าไปยกมือไหว้นะครับคุณพ่อคุณแม่เดี๋ยวนี้เขายกมือไหว้เราก็เวลาเราจะขอสินเชื่ออะไรถึงขั้นอย่างนั้นนะครับเนี่ยนะฮะเขาก็เลยบอกว่าทำจดหมายร้องเรียนมาสสง.
เดี๋ยวนี้เขายกมือไหว้เราแล้ว ค่ะ
เพื่อให้ช่วยเหลือนิดนึงเพราะอะไรรู้ไหมฮะณขณะนี้ถ้าเวนคืนกรมธรรม์ทั้งสองฉบับ
ค่ะ
450,000 บาทที่จ่ายไปแล้วเนี่ย ได้เงินคืนเพียง 89,550 บาท
คือขาดทุนไปเยอะมาก
โอ้โห
เป็นเราเราก็ใจหายนะ
นะฮะ ขาดทุน 300,000 กว่านะครับอ่ะเขาก็แจ้งความคืบหน้าในการดำเนินการมานะฮะว่าวันที่ 8 กรกฎาคมเนี่ยก็ร้องเรียนต่อธนาคารเนี่ยแหละ
ค่ะ
ที่บอกมานะฮะให้ทำประกันผ่านทางเว็บไซต์ธนาคารผล คือธนาคารทราบเรื่อง
ทราบเรื่อง
นะครับคุณผู้ชมครับและให้ผู้จัดการสาขามาชี้แจงแต่ปฏิเสธการแก้ไขปัญหาโดยบอกว่า บริษัทประกันที่เขาส่งไป1บริษัท
ค่ะ
คือธนาคารนี้เป็นเอเย่นให้กับบริษัทประกันหนึ่ง
หนึ่ง
นะครับ ไม่สามารถที่จะคืนเงินได้บริษัทนี้ไม่คืนเงินได้เพราะฉะนั้นธนาคารบอกว่าไม่สามารถแจ้งเขาไปแล้วนะครับเอาล่ะ
ค่ะ
เขาก็เลยบอกว่าวันที่8กรกฎาคมก็ไปร้องเรียนต่อบริษัทประกันบริษัทนั้นนะครับผ่านหน้าเว็บไซต์อีก
ค่ะ
และ22กุมภาพันธ์ ก็ร้องเรียนผ่านทางแฟกซ์อีกผล
เงียบ
เงียบไม่มีการติดต่อใดๆกลับมาครับคุณผู้ชมครับ
ไม่มีการติดต่อ
เจ้าหน้าที่ของเรานะฮะล่าสุดนะครับก็ได้มีการโทรไปถามนะฮะ ผลปรากฏว่าธนาคารไม่ใช่ธนาคารบริษัทประกันแห่งนั้นบอกว่าเป็นเรื่องเก่าอ้าวเดี๋ยวมาดูต่อไปนี่คือเรื่องเก่าเดือนกรกฎาคมตานะฮะวันที่20กรกฎาคมปี58ร้องเรียนเลยฮะไปคปภ.
ค่ะ
นะฮะคุ้มครองเรื่องประกันเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับเลขที่ร้องเรียนให้มาครบผล call center แจ้งว่าเรื่องที่เอามาเนี่ยอยู่ในฝ่ายคุ้มครองสิทธิประโยชน์2เบอร์ภายในติดต่อเขาบอกไปนะฮะประเด็นก็คือว่ายังไม่ได้รับการติดต่อใดๆจากคปภ.และลองโทรกลับไป2เบอร์แต่ยังไม่มีการรับสายเรื่องนี้เดี๋ยวคปภ.ต้องชี้แจงนะครับ
ยังไม่ได้ ค่ะ
ต่อมาวันที่27กรกฎาคม
เมื่อไม่กี่วันค่ะ
เมื่อกี้ นะฮะร้องเรียนไปที่ธนาคารแห่งประเทศไทย
ค่ะ
ผลวันที่28นะครับไวมาก หน่วยงานอย่างเงี้ยดีนะฮะโทรเข้ามาแจ้งว่าส่งเรื่องไปให้ธนาคาร1ธนาคารเนี่ยชี้แจงเอกสารดังกล่าวแล้วนะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่เขาควบคุมนะครับ
ชี้แจง
มาดูรายละเอียดกรมธรรม์ที่ไม่เป็นธรรมนิดนึง อ่ะไปนะฮะทุนประกัน 450,000 ค่าเบี้ย
สิ
450,000 ประเด็นก็คือว่าทุนประกัน 450,000 ค่าเบี้ย 450,000 ค่าเบี้ยเท่ากับทุนประกัน
ทุนประกัน
อ้าว แล้วถ้าฉันตายไปฉันก็ได้เงินที่ฉันฝากคืนสิไม่ได้ผลประโยชน์อะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับคุณผู้ชมครับนี่คือข้อที่เขาสนใจอ้าวมาดูรายละเอียดกรมธรรม์นิดนึงนะฮะรายละเอียดกรมธรรม์เขาบอกว่าเอาล่ะเสียชีวิตปีที่1จ่ายเงินร้อยละ100ก็คือปีแรกก็ฝาก 450,000 ก็จ่ายคืน 450,000 ปีที่2จ่ายคืนร้อยละ200ก็ปีที่2ฝากมารวมกันเป็น 900,000 ก็จ่ายคืน
ค่ะ
900,000 ปีที่3ร้อยละ300
900,000
400 400 500 500 600 600 7ถึง15ถ้าเสียชีวิตจ่ายร้อยละ700ประเด็นก็คือว่ากรมธรรม์แบบนี้ออกมาทำเพื่ออะไร คือเพื่ออะไรนะฮะแต่ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ก็คือว่าที่ธนาคารบอก 5% เนี่ยก็ไม่ผิดหรอกนะครับเพราะว่าปีแรกอัตราดอกเบี้ยที่ได้รับของเขาเนี่ยคือมันฝากเงิน
ค่ะ คือ ค่ะ
นะครับแล้วก็สิ้นปีเขาจะคืนเงินเข้ามา 22,500 คิดเป็นปีแรกคือ
ค่ะ
5% นี่ไงฮะตารางดูตรงนี้นะครับปีที่2อายุ68ฝาก 900,000 นะครับเสียชีวิตเนี่ยได้แค่ 900,000 นะฮะ 22,500 ก็คือได้ปีแรกไปนะฮะ แล้วก็สิ้นปีถ้าไม่เสียชีวิตอ่ะ 22,500 ให้มา ได้อีกคือถ้าเกิดว่าเอามารวมกันปุ๊บเนี่ยเปอร์เซ็นต์ลดลงเลยนะฮะเหลือ 2.5 ฮะ ปีที่3เอาคุณผู้ชมดูตามเนี่ยละกันตามตัวเลขตารางที่เอามาให้เนี่ยสมมุติว่า15ปีผ่านไป
ได้เท่าเดิม
ดอกเบี้ยที่ได้
ค่ะ
1.2%
เปอร์เซ็นต์
เรื่องนี้ฮะถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับที่เราจะติดตามต่อเนื่องไปนะครับเดี๋ยวเราจะติดตามทั้งคปภ.ทั้งเรื่องอะไรฮะติดตามให้ถึงที่สุดนะครับเพราะว่า คือมันทำไม่ได้คือเจ้าหน้าที่ธนาคารนะครับคือถ้ารู้ว่าลูกค้าเป็นแบบไหนอย่างไรควรจะเสนอตามที่ลูกค้า
ค่ะ เป็นค่ะ
ไม่ใช่ต้องการแค่ยอดครับเรื่องนี้เราจะติดตามให้ถึงที่สุดเพราะว่าผมเชื่อว่าหลายคนคงโดนโทรเข้ามาเพื่อให้ทำอย่างเงี้ยฮะฝากเงิน แต่ท้ายที่สุดคือทำประกันผมบอกคุณผู้ชมนิดนึงมันดีครับคือเรื่องทำประกันมันดีคุ้มครองชีวิตแต่การทำประกันที่โดนแบบนี้เนี่ย ถือว่าไม่ดี
ไม่ดีค่ะ
นะฮะคุ้มครองชีวิตเราก็ควรคุ้มครองในส่วนหนึ่งไม่ใช่เอาเงินทั้งหมดไปทำ ซึ่งตรงนี้ผมบอกเลยฮะว่า ในมุมมองของผมผมมองว่าแบบมันพลิกกลนะครับติดตามต่อสัปดาห์หน้าฮะเรื่องนี้เรากัดไม่ปล่อยครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
การออมเป็นสิ่งที่ดีขอให้เก็บเงินอย่างถูกที่ถูกทางแล้วกันนะครับ
ค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะเราสองคนต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนแต่ว่าก่อนที่เราจะลาคุณผู้ชมไปนะคะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่มาติดตามรายการของเราไม่ทันนะคะก็สามารถติดตามย้อนหลังได้ทาง YouTube Channel รวมไปถึง Facebook นะคะที่ INNWHY ค่ะสำหรับคุณผู้ชมท่านอื่นนะคะช่องทางการติดตามชมของเราก็ยังมีแอปพลิเคชันค่ะ INN NEWs นะคะรวมไปถึงเว็บไซต์ค่ะ www.innnews.co.th และก็ผ่านจานส้มนะคะ IPM ช่อง 62 ค่ะสำหรับวันนี้เราสองคนและทีมงานต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ INN WHY?